โอวาโด น้ำมันอะโวคาโดซอฟเจล เป็นนวัตกรรมการสกัดน้ำมันอะโวคาโด ด้วยวิธีการสกัดเย็น ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศไทยหลายสถาบัน ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือ NIA บริบูรณ์ฟาร์มเป็นรายแรกและรายเดียวของประเทศไทยที่ได้มาตรฐานอย.และ GSP Codex เราได้คัดสรรอะโวคาโดสายพันธุ์แฮสจากแปลงปลูกที่ปลอดภัยไม่มีสารเคมีตกค้าง และร่วมส่งเสริมกับทัณฑสถานเปิดเขาพริก ในการปลูกอะโวคาโด ที่สำคัญประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโอวาโด ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้สูงอายุ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เพราะสามารถช่วยฟื้นฟูร่างกาย สร้างเสริมสุขภาพด้วยการทานอาหารแทนยาค่ะ